สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมิงจะมารีวิวผู้ช่วยนะคะ ที่จะทำให้การถ่าย Vlog นะคะ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ถ่ายคอนเทนต์ของเราด้วยกล้องหลังนะคะทำได้ดีขึ้นค่ะทำให้เรามองเห็นภาพตัวเองนะคะ ว่าเวลาที่เราถ่ายกล้องหลังเนี่ยหน้าตาเราเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Shimbol CP5 หรือว่า CP5 นี้นะคะ อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะคะ เขานะคะจะทำหน้าที่เป็น Monitor นะคะ แสดงภาพหน้าจอกล้องหลังให้เรานะคะ ให้เราสามารถเห็นได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ จอตัวนี้นะเขาสามารถเป็นรีโมทบลูทูธนะคะ ที่จะถ่ายภาพให้เราได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะได้มาภายในกล่องกันค่ะ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็นี่ค่ะก็จะมีตัวจอ Monitor ตัวนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือเขาเนี่ยก็จะสอนเราทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าใช้ไม่ยากค่ะ และก็จะมีสายชาร์จมาให้เรานะคะ ตัวนี้จะเป็นหัว Type C นะคะ และตัวนี้ค่ะจะเป็นรีโมทบลูทูธนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นจอเสริมนะคะ เขามีความละเอียดอยู่ที่ Full HD ค่ะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด ห้า นิ้วค่ะ เขาออกแบบออกมานะคะ ให้เราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะ ถ้าเทียบกับมือมิงนะคะ ขนาดเขามีแค่นี้เองนะ ส่วนน้ำหนักใครกำลังกังวลนะคะ ว่าจะหนักเกินไปไหม ถ้าเกิดเราเอาเข้ากับโทรศัพท์นะคะ เขาจะหนักเกินไปกว่าที่มือเราจะถือไหมนะคะ เขามีน้ำหนักแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กรัมเท่านั้นเองค่ะ จอแสดงผลของเขานะคะ นี่ดูนี่นะ เขามีความคมชัดมากเลยนะคะ มีสีสันที่สดใสเพราะว่าหน้าจอเนี่ยสว่างถึง ห้าร้อย นิตค่ะ ซึ่งช่วยให้มองเห็นได้ง่ายแม้ว่าจะอยู่ในที่ที่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเอาเขาไปถ่ายนอกสถานที่ค่ะ แล้วเขานะคะ สมมุติว่าเราจะไม่เอาติดกับโทรศัพท์นะ เขามีระยะการเชื่อมต่อนะคะ ถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดจอโทรศัพท์เราเนี่ยห่างจากตัวนี้นะคะ เขาก็สามารถรับสัญญาณได้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เขาว่ามี เอส ดี card มาให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้บันทึกภาพนะคะ ใส่ใน เอส ดี card ได้ด้วยค่ะ เผื่อเวลาฉุกเฉินนะว่าเออเราเผลอกดลบอะไรไปนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเก็บไว้ให้เราด้วยค่ะ และเขาเนี่ยก็ยังมีช่องเสียบหูฟังมาให้เราด้วยนะคะ เป็น สามจุดห้า มอมอนะ เพื่อว่าเราจะได้ฟังเสียงนะคะ ว่าเสียงออกมาเป็นยังไง Monitor เสียงเป็นยังไงนะคะ เขามีมาให้ด้วยนะ ความจุแบตของตัวนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เขาให้ความจุแบตเรามาถึง สองพัน มิลลิแอมป์ค่ะ สามารถใช้ได้จุกๆนะคะ สามจุดห้า ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะชาร์จเขานะคะ เราก็ชาร์จผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ ในการที่เขาจะติดกับโทรศัพท์ของเรานะคะ ง่ายมากค่ะ เพราะว่าเขาให้ ตัวเคสตัวนี้มานะคะ เป็นเคสแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถนะคะใส่แล้วเนี่ยแปะกับโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่า Android หรือ iOS ได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับมือถือนะคะ ที่สามารถชาร์จได้ด้วยแม่เหล็กนะคะ เวลาจะใส่นะคะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เหมือนเราใส่ปลอกโทรศัพท์เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แปะไว้ นี่มินก็เห็นตัวเองจากจอด้านหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังนะ แล้วก็มีจอใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเขานะคะ สามารถทำได้สองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบ เอ พี Mode ค่ะ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi จากตัวนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ต้องการใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านได้ค่ะ สำหรับแบบแรกนะคะ ก็คือเป็นแบบ เอ พี Mode นะคะ เขาเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้เราค่ะ เรานะคะก็ใช้ตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะเราจะเห็นนี่นะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าเข้าร่วมเครือข่ายนะ จะเป็นตัวเหลืองๆนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะอ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มากดตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมต่อได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมิ้นจะกดให้นะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็สามารถใช้เครื่องนี้นะคะ เป็นตัว Monitor ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ อยากให้เขาเป็นบลูทูธถ่ายภาพให้เราได้ด้วยเนี่ย ก็เข้าไปกดบลูทูธนะคะ ในเครื่องโทรศัพท์ของเราได้เลยค่ะ เขาเนี่ยก็สามารถกดถ่ายภาพให้เราได้เลยนะคะ จากเครื่องเครื่องนี้เลยนะ และถ้าเกิดนะคะ เราต้องการที่จะใช้ Wi-Fi นะคะ ที่บ้านนะ หรือว่าต้องการไลฟ์สดที่บ้านนะคะ เราก็สามารถใช้ Wi-Fi ที่บ้านของเราได้ค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ ก็แค่เปลี่ยนจาก เอ พี Mode นะคะ เป็น Wi-Fi Router Mode เท่านั้นเองค่ะ โดยกดที่หน้าจอเสริมตัวนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ Setting ค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เราก็มากดเลือก Connect Mode ค่ะ เราก็เลือก Wi-Fi ได้เลยค่ะ นี่ กด Confirm ค่ะ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่สาม อันนี้นะคะ มิ้งไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ ดับเบิลยู แอล เอ เอ็น นะคะ อ่า แล้วเราก็มาเลือกนะคะ ว่าของเราเนี่ยตัว Wi-Fi อันไหนนะคะ แล้วก็กดเลือกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ตั้ง Wi-Fi โทรศัพท์ของเรานะคะ ให้เป็น Wi-Fi นะคะ แบบเดียวกับเครื่องเชื่อมต่อตัวนี้นะคะ พอเราเลือก Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดตัวเดิมค่ะ ตรงนี้ อ่ะ เขากำลังเชื่อมต่ออยู่นะ ตอนนี้กำลังหมุนๆอยู่ค่ะ นี่ เชื่อมต่อแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราอะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราเนี่ยจะตั้งค่าความสว่างหน้าจอเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เราก็กดเลือกนะคะ ก็เลื่อนได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตั้งระดับเสียงได้นะคะ ว่าต้องการให้เสียงเนี่ยดังเท่าไหร่นะคะ ก็เลือกตรง volume ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูราคาของเขากันดีกว่าค่ะ ว่าราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะราคาของ Shimbol CP5 ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพัน ต้นๆนะคะ แต่ว่าเออราคาเนี่ยอาจจะขึ้นลงได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเก็บโค้ดได้ไหมนะคะ แล้วก็มีช่วงลดราคาอะไรไหมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ จาก Shopping YouTube นะคะ หรือว่า ลิงก์ Shopee นะคะที่มิ้งจะลงมาให้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะความคิดเห็นของมิ้งนะที่ได้ลองใช้ตัวนี้นะคะมิ้งรู้สึกว่าทำให้ชีวิตการถ่ายงานนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีตากล้องหรือว่าเราต้องไป vlog ข้างนอกนะคะ หรือว่าเราต้องไลฟ์สดหรือไปถ่ายคอนเทนต์คนเดียวนะคะ เราต้องใช้กล้องหลังเพื่อที่ได้ภาพนะคะที่ดีแล้วก็ Monitor เห็นตัวเราเองได้นะมิ้งว่าตัวนี้เป็นผู้ช่วยที่ดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ชีวิตการถ่ายงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะกำลังมองหาหรือว่าสนใจตัวนี้อยู่นะ ก็ลองดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะมิงก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิงฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะ ติดกันแล้วง่ายมากดูดิ ไม่หล่นด้วยนะ ดีมาก อ่า